เปรียบเทียบ iPad Air ห้า กับ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวไหนเหมาะกับคุณครับ ตัวไหนน่าเล่นมากกว่ากันนะครับ สองตัวนี้ใกล้เคียงกันมาก หรือว่าจะรอ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสอง ดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะลองมาคุยนะครับ เปรียบเทียบ iPad Air ห้า นะครับ ที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับ กับ iPad Pro นะครับ ตัวที่ขายอยู่ในปัจจุบันนะฮะ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตัวของปีที่แล้ว ตัวรุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เอา สอง ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนมันเหมาะกับคุณนะครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้จริงๆแล้วมัน มันใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะ เราไม่ต้องลงเชิงลึกมากนะครับ เราเปรียบเทียบสเปคกันคร่าวๆแบบเร็วๆนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะให้ข้อคิดนะครับ เป็นไอเดียว่า ในการตัดสินใจว่าคุณจะใช้ตัวไหนดี แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะฮะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะฮะ คุณอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างก็ได้นะฮะ ก็อยากจะให้แชร์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าคุณคิดยังไง อ่ะลองไปเปรียบเทียบกันดูเลยครับ เอาเรื่องจอภาพก่อนเลยนะครับ iPad Pro รุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ก็เป็นจอภาพแบบ Liquid Retina นะครับ มีแน่นอนนะครับ มีความใหญ่ของจอนะครับ สิบเอ็ด นิ้ว ส่วน iPad Air ห้า นะครับ มีความใหญ่ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับ จอภาพแบบเดียวกันนะครับ เป็น Liquid Retina เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น เป็นการแสดงผลแบบ True Tone เหมือนกันทั้ง สอง ตัวนะครับ แต่ว่า iPad Pro นะฮะ จะมีตัวที่เป็น ProMotion อยู่นะครับ เวลาคุณเลื่อนจอนะครับ มันจะมีความ smooth กว่านะฮะ เวลาจะเล่นเกมจะอะไรต่ออะไรพวกนี้มันจะดีกว่า iPad Air ห้า นิดนึง แต่พูดถึงขนาดแล้วเนี่ย มันต่างกันแค่จุดหนึ่งนิ้วเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ผมว่าขนาดนี้แทบจะไม่มีผลเลยนะครับ ส่วนตัวที่สำคัญสุดเลยนะครับ ที่โดนพูดถึงมากสุดก็คือเรื่องชิปนะครับ เรื่องชิปตอนนี้ iPad Air ห้า นะครับ ก็เป็นชิป เอ็ม วัน นะครับ iPad Pro ก็เป็นชิป เอ็ม วัน เช่นเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นความเร็วก็น่าจะพอๆกันดูดีกันนะครับ คราวนี้ความจุนะครับ เรื่องของความจุนะฮะ iPad Pro ยังมีความยังคุณยังสามารถซื้อแบบที่มีความจุเยอะๆได้อยู่ก็คือสองเทราไบต์ สูงสุดนะครับ ส่วน iPad Air ห้า นี่ยังเต็มที่แค่ สองร้อยห้าสิบหก กิกแค่นั้นเองนะฮะ กิกะไบต์นะครับ แล้วก็คราวนี้มาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ที่มีความแตกต่างกันพอสมควรนะฮะ ก็คือเรื่องของกล้องนะครับ ความ ไวความละเอียดของกล้องเนี่ยครับ สองตัวนี้ครับถ้าเป็น wide angle lens เนี่ยนะครับ มีความละเอียดเท่ากันก็คือ สิบสอง เมกะพิกเซลนะครับ แต่ว่า iPad Pro นะครับ มีกล้อง Ultra Wide เข้ามาด้วยนะฮะ ซึ่งมีความละเอียด สิบ เมกะพิกเซล เพราะฉะนั้น iPad Pro มีกล้อง สอง ตัวนะครับ ส่วน iPad Air มีกล้องแค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับก็เท่ากันนะฮะ สิบสอง เมกะพิกเซลนะครับ อ่ะ คราวนี้มาพูดถึง ตัว ยู เอส บี ซี นะครับ ตอนทั้งสองตัวเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ แต่ว่า iPad Pro นะครับ มีการเชื่อมต่อแบบ Thunderbolt ได้ด้วย ก็คือเป็น ยู เอส บี สี่ ได้ด้วย ซึ่งถ้าคุณใช้ Hard Drive หรือใช้อุปกรณ์เสริมตัวอื่นที่ต้องการความเร็วความแรงนะครับ ตัว Thunderbolt ของ iPad Pro ก็จะเร็วกว่านะครับ ทั้งสองตัว แล้วก็ทั้งสองตัวนี้จะเป็น ห้าจี ทั้งสองตัวแล้วนะครับ ปากกาก็ใช้เป็นปากกา Apple Pencil รุ่นที่สองเหมือนกัน ส่วน Accessory อื่นๆนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของราคา โอเค iPad Pro เนี่ยนะครับ มีความจุให้เลือกหลายรุ่นมากนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะฮะ จนถึงสองเทราไบต์เลยนะครับ ก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง หนึ่งเทราไบต์ สองเทราไบต์นะครับ ส่วน iPad Air เนี่ยมีให้เลือกแค่ สอง ขนาดนะฮะ ก็คือ หกสิบสี่ กิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะมาพูดถึงราคาเราเอาแบบเทียบกันชัดๆนะฮะ ก็คือ ตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ของ iPad Pro เนี่ยราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ แต่ iPad Air นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคานะฮะต่างกันอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะฮะ ซึ่ง ก็ต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควร คราวนี้ ลองมา พิจารณากันดูนะครับว่า คุณคิดว่า คุณจะไปตัวไหนดี ถ้าถามผมนะฮะ เอาข้อหลักๆเลยจริงๆ แล้วมันมีอยู่ สาม ข้อแตกต่าง สาม ข้อนี้คุณต้องลองถามตัวคุณดูนะ ว่า สาม ข้อนี้มันเป็นผลในการตัดสินใจเลือกหรือเปล่าสำหรับคุณว่าคุณจะเอารุ่นไหนดีนะครับ ข้อแรกเลยก็คือขนาดซึ่งต่างกันนิดเดียวนะครับ ความเร็วเท่ากันนะฮะ ขนาดต่างกัน ศูนย์จุดหนึ่ง เรียกว่าน้อยมากนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะฮะ เรื่องของกล้อง ถ้าคุณคิดว่าคุณใช้ iPad นะครับ แล้วคุณใช้กล้องมันเยอะ iPad Pro จะได้เปรียบเรื่องนี้นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความจุนะฮะ ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการ ความจุเยอะๆนะครับ iPad Pro ก็จะมีช้อยให้เลือกมากกว่านะครับ กับราคา ห้าพันห้าร้อย บาท สมมติถ้าเอารุ่นเทียบ เทียบกันนะฮะ ต่างกันแค่นี้ คุณคิดว่าคุ้มไหมที่จะไป iPad Pro ซึ่ง iPad Pro มันของรุ่นปีที่แล้วนะ แต่ iPad Air นี่มันเพิ่งออกมาตอนนี้ คราวนี้ ถ้าเป็นผมนะ ส่วนตัวผมนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าราคาต่างกันแค่นี้กับสเปคแค่นี้ ลักษณะการใช้งานส่วนตัวของผมนะฮะ แต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกัน แต่ของผมเนี่ย ถ้าจะให้เลือกสองรุ่นนี้นะครับ ผมไป iPad Air ห้า นะ เพราะผมคิดว่าราคาต่างกันแค่นี้กับเรื่องรายละเอียดเล็กน้อยๆอย่างกล้องเนี่ย น้อยมากที่จะใช้กล้องจาก iPad นะครับ ผมใช้น้อยมาก ขนาดความจุเนี่ย ถ้าเราบริหารจัดการเรื่องไฟล์เราดีๆเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิกก็พอในการใช้งาน สมมติคุณไปตัดต่อวิดีโอแน่นอนครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก มันไม่พอตัดต่อ แล้วถ้าคุณตัดต่อวิดีโอจนเป็นโปรมากขึ้นนะครับ สองเทราไบต์มันก็ไม่พอเหมือนกันนะครับ ยังไงตอนจบคุณก็ต้องบริหารจัดการเอาไฟล์วิดีโอของคุณออกมาข้างนอกอยู่ดี นี่คือความคิดผมนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาไปตัดต่อวิดีโอหรืออะไรที่มันใช้งานหนักๆเนี่ย ผมว่า iPad Air ก็โอเค แต่ว่าสมมุติว่าคุณชอบ iPad Pro นะครับ อีกข้อหนึ่งที่น่าคิดนะฮะ ก็คือว่าถ้าคุณโอเค มีตังค์ละ แล้วก็คิดว่า iPad Pro มันตอบโจทย์มากกว่า อีกจุดหนึ่งที่ต้องน่าคิดก็คือว่า iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสอง มีข่าวลือว่าจะมาปลายปีนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนโฉมด้วยนะฮะ จะเป็นกระจกเป็นอะไรต่ออะไรพวกนี้ อันนั้น อันนั้นแน่นอนมันสวยขึ้นอยู่แล้ว แต่จุดหนึ่งที่ต้องน่าคิดก็คือว่าคุณคิดดู iPad Air ห้า เนี่ย มันมาชิป เอ็ม วัน แล้ว iPad Pro ตัวที่แล้วเป็นชิป เอ็ม วัน เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยมันจะต้องแรงกว่าชิป เอ็ม วัน แน่แน่นอน มันจะเป็น เอ็ม วัน Max เอ็ม วัน Pro หรือมันจะกลายเป็น เอ็ม ทู ไปเลย ตอนนี้ก็ยังเป็นแค่ข่าวลืออยู่ก็ยังไม่ทราบนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดที่ผมคิดว่าถ้าจะซื้อ iPad Pro ผมรอ ถ้าสมมุติว่าผมคิดว่าผมต้องการแบบแจ๋วๆเลยนะ จะไป iPad Pro เนี่ย ผมจะรอดูตัว iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสอง ก่อน แต่ถ้าคิดว่าจะต้องการใช้งานและจะเปรียบเทียบ iPad Pro กับ iPad Air ห้า ผมเลือก iPad Air ห้า นะครับ แล้วคุณล่ะครับ เลือกยังไง คิดยังไง แชร์ความคิดเห็นเข้ามานะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ ผมอยากฟังความคิดของคุณด้วยเหมือนกันนะฮะ ว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้ตัวไหนเหมาะสำหรับคุณ คุณใช้งานอะไรบ้าง อย่าลืมนะ อย่าลืมว่าคุณเอาไปใช้งานอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแค่สเปค คุณต้องดูลักษณะการทำงานของคุณด้วยนะครับ iPad Pro มันอาจจะ overkill ก็ได้ หรือว่า iPad Air ห้า มันอาจจะแบบ โอ้ยมันก็ยัง มันก็ยังแบบว่าแรงเกินไปสำหรับการที่คุณใช้งานปัจจุบัน อาจจะกลับไปอยู่ที่แค่ iPad อ่า Gen Gen เก้า หรือ Gen สิบ ที่กำลังจะมาปีนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณทักทายเข้ามาคอมเมนต์เข้ามานะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝาก Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย ใช้เวลานิดเดียวนะครับ ถ้าคุณชอบกดไลค์ติ้งเดียวเองแค่นั้นเองนะครับ คอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion.